วันนี้เจ้าคงไม่มาอีกสินะ
แม่ตะเภาทอง
พ่อชาญ
มาแล้วหรือมึง ไอ้เขี้ยวเพชร
นี่นี่
แม่แม่ตะเภาทองแม่ตะเภาทอง ข้าขอโทษ ข้ารับรู้ผ่านสร้อยรัตนบาดาลตลอด ว่าเจ้าห่วงใยข้าแค่ไหน
รู้แล้วทำไมยังไม่มาหาอีกล่ะ
ข้ามีเหตุจำเป็นจริงๆข้าถึงมาไม่ได้ แต่พอมีโอกาส ข้าก็มาแล้วนี่อย่างไร เจ้าอย่าโกรธข้าเลยนะ พี่ แม่ ถึงขั้นจับไม้จับมือเชียวหรือ มึง แต่ถึงอย่างไร ข้าก็ต้องขอบน้ำใจเจ้านักนะ สำหรับความห่วงใย ข้าจะไม่ลืมเลย ว่าข้า สำคัญสำหรับเจ้ามากแค่ไหน
หลงตัวเองแล้วนะ
หรือจำ
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง